สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับช่อง Jn บัญชาฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ ลูกวัวคลอดใหม่นะครับ เป็นลูกของแม่บ้านะครับ เป็นลูกตัวที่ 4 นะครับของเขานะครับ เป็นตัวเมียนะครับ แม่บ้านี่คลอดลูกมาแล้ว 4 ตัวนะครับ เป็นตัวเมียทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ผสม พ่อบ้านๆนะครับ เราไม่ได้ผสมเทียมหรือผสมอะไรนะครับ ลูกก็จะออกประมาณนี้นะครับ แม่โครงสร้าง ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ แต่ ได้ผสมเทียมนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็ ภูมิใจแล้วนะครับ ให้แต่ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวจะไล่เรียงนะครับ ลูกเขาว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ลูกตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ชื่อบอนะครับ ก็ท้องแล้วนะครับท้องแรกนะครับ ยังไม่คลอดนะครับ ก็น่าจะคลอดเดือนนี้ หรือเดือนหน้านี่แหละครับ ก็ไม่นานนะครับ ลูกตัวที่สองก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ บ้องนะครับ ชื่อบ้องนะครับ ลูกเขาก็ออกจาก ประมาณนี้นะครับ ออกแบบ บามั่นนิดหนึ่งนะครับ แม่โครงสร้างใหญ่นะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็อายุปีกว่าๆนะครับ ก็น้องเขามีน้อง2ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ชื่อแบลนะครับ น้องของตัวเมื่อกี้นะครับ จะผอมนิดหนึ่งนะครับ เพราะ แม่เขาจะให้ตัวอื่นดูดนมด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เขาดูดนมนะครับ ตัวอื่นดูดนมเขาก็ให้ดูดนะครับ แม่บ้านั้นนะครับ เคยตั้งชื่อว่า ชื่อบ้านะครับ เพราะ แบ่งให้ตัวอื่นดูดนมไปทั่วนะครับ ลูกเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้หูจะใหญ่ยาวนะครับ น่าจะออก ผสมเล่นิดนึงนะครับ ขนมาทางเล่นะครับ แต่โครงสร้างก็หน้าตาก็ออกแบบ บามันนะครับ ออกสไตล์แม่ของเขานะครับ ให้ลูกทุกปีนะครับ เห็นใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ จะห่วงลูกนะครับ ห่วงลูกนะลูกตัวเมียทั้ง4ตัวเลยนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ ที่กำลังจะคลอดนะครับ วัวเราท้องเกือบทุกตัวนะครับ วัวไทยกระโดนนะครับ ท้องเกือบทุกตัวนะครับ ก็จะมีลูกผสมก็ตัวนี้แหละครับ ลูกผสมบามันนะครับ แล้วก็ มีลูกผสมชาโรเล่นะครับ ตัวนั้นก็ออก กระโดนแล้วก็ออกเล่นะครับ มีตัวนั้นนะฮะก็ท้องเหมือนกันนะครับ ก็ไอเดือนนี้น่าจะคลอด 3-4 ตัวนะครับ ก็ทยอยคลอดเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ ปีนี้นะครับ ในชุดนี้นะครับ ปีที่แล้วเราได้10 ตัวนะครับปีนี้ก็คลอดมาแล้ว4 ตัวนะครับน่าจะ ได้เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับคอยดูนะครับ จะคลอดแล้วนะครับ นมดันแล้วนะครับนมดันวันนี้คือเขากำลังจะคลอดแล้วนะครับเมื่อก็ไม่นานนะครับ ตัวนี้ว่าคลอดตั้งนานแล้วยังไม่คลอดนะครับ ตัวนี้ก็ท้องนะครับ ตัวนี้น่าจะคลอดนะครับคลอดก่อนดูไปนะครับ ก็ไม่นานนะครับ ตุลานะครับ วัวไม่ใหญ่นะครับ ก็วันนี้ก็มา พามาชมนะครับเล็กน้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยนะครับประมาณบ่ายสอง บ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะครับเพิ่งปล่อยนะครับเขาก็ไม่ไปนะครับเนี่ย ปกติเราไปปล่อยตอนเช้านะครับ วันนี้ ไม่ว่างนะครับพ่อไปธุระเลยเพิ่งปล่อยนะครับเขาไม่ไปนะครับเย็นแล้วเขาจะไม่ไปเลยนะครับทุ่งกว้างนะครับเขาไม่ไปเขากินแถวนี้นะครับ ก็เย็นแล้วเขาก็รู้เวลานะครับว่า จะถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับเขาเลยอยู่แถวนี้นะครับหากินแถวนี้ นะ จากความฉลาดของเขานะครับ เขาเดินไปแล้วก็ต้องเดินกลับมานะครับเขาเลยไม่ไปครับเขาอยู่กินอยู่ติดบ้านนะครับ ทุ่งฝั่งโน้นนะเราไม่ได้ปล่อยตั้งแต่เช้านะปล่อยแต่เช้าไปไกลนะครับ คลิปนี้นะครับอาจจะมีเสียงลมรบกวนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ พามาชมนะครับบรรยากาศแล้วก็ลูกวัวคลอดใหม่นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าวัวคลอดอีกทีนะครับจะอัปเดตให้ดูกันแล้วกันนะครับถ้า มาตรงวันที่เขาคลอดนะครับเดี๋ยวจะทำ คลิป วิดีโอนะครับทำคลอดให้ท่านผู้ชม ได้ชมนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับคลิปนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ฝากติดตามนะครับช่อง Jn บัญชาฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ